เมื่อวานกับพระธุดงค์
หมู่บ้านพระมานี่
พระธุดงค์มาจากอะไรนะพิมายมั้ง200กว่ารูปธุดงค์มาปราสาทหินพนมรุ้งเดินผ่าน
อ๋อ
200กว่ารูป
โอ้
เดินเราก็เดินกลับคืนนะครับเดินมาจากพิมายเราก็เดินกลับคืน
ว่า
ไม่ใช่รถเลย
ฮะ
เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวครับ10 กว่าวัน
ใช่อยู่ทุดงเนาะ คือเป้าหมาย
ไปธุดงค์อยู่บนปราสาทหินแล้วก็ลงมาก็ไป เขาอังคารต่อ200กว่าองค์
แต่กำหนดได้ว่าเดิน1 เดือนหรือเท่าไหร่
10 กว่าวัน
ตัว
ถามที่มาว่า10 กว่าวัน อันนี้เรียกเกี่ยวอะไรครับบวชฤดูร้อน
บวชฤดูร้อน
อ๋อ
9 วัน
อ๋อเณรบวชหลายไหมครับ
ไม่มีเณรมีแต่
เณร
เออ
มีอยู่รูปเดียว
โอ้รูปเดียวนี่
แล้วโยมบวชหลายไหม
โยมมีอยู่10 กว่าคน <laughs> เจ้าก็ไม่บวช
อ่ะโยมบวชด้วยโยมนะ
นะ
โน
ทีหลังไปเด้อเพิ่นจัดมีลูกหลานไป บวชไม่ต้องเสียอะไรนะ เขาแก ออกให้หมด
ตาทองคำแหละบวชของเขา
บวชแล้วได้บวชรุ่นแรก
เคยบวชอีกแหละ
อ๋อบวชอะไร